โอ้เย่มาเที่ยวภูเขามาเที่ยวภูเขาเย่เย่เย่ได้เดินเล่นภูเขาแล้ว มาดูกันนะครับ เพื่อนๆ ปกติแล้วภูเขาญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะมีทางเดินให้พื้นฐานนะมีทางเดินให้เพื่อที่จะไม่ให้หลงทางนะครับแต่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมีภูเขาหลายๆภูเขานะครับที่ เขาจะจัดเป็นแบบว่า คนที่เป็นแบบชอบปีนเขาเนี่ยเขาจะไปกันกรณีนั้นอ่ะมันอาจจะไม่มีเส้นทางชัดเจนแล้วก็คนหลงทางเยอะมากนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆไม่เก่งจริงนะครับแนะนำอย่าไปปีนภูเขาที่ มันไม่มีทางเดินนะครับหลงทางแล้วเนี่ยเสียเงินเป็นแสนนะครับ เพราะว่าการที่เราจะให้ เจ้าหน้าที่มาหาเรามันไม่ฟรีนะครับบางทีเราหลงในป่าเฮลิคอปเตอร์บินมาอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายเรื่องเฮลิคอปเตอร์ก็หลายแสนเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสี่ยงนะครับแนะนำไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยให้เดินเฉพาะในถนนหนทางที่เขากำหนด เช่นเราอยากไปเดินแถวๆเนี้ยอารมณ์ไหนเดินไปแถวๆเนี้ยเนี่ยงานเข้าเลยนะครับ หลงเลยครับหลงเลยดังนั้นแนะนำให้เดินทำทางนะครับแล้วประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะมีการทำสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่าเป็นทางก็คือมันจะมีหินแบบเนี้ย วางอยู่มีบันไดอย่างเงี้ยมันก็จะพอรู้ว่าอ๋อโอเคมันเป็นทางคนเดินนะแต่ถ้าไปแนวเนี้ย หลงนะครับดังนั้นพี่ดิวขอแนะนำนะมีคนหลงเยอะมากแล้วนะครับดังนั้นไม่อยากให้หลงกัน แล้วถ้าเป็นภูเขาเขาจะมีตัวนี้ เนี่ยเขาจะก่อสร้างไว้เพื่อไม่ให้ดินถล่ม เพราะเพื่อนๆรู้ดีใช่ไหมว่าถ้าสมมุติว่าฝนตกเยอะใช่ไหมครับดินมันจะถล่มจากภูเขาลงมาข้างล่างครับเขาก็เลยมีการสร้างตัวเนี้ยกำแพงไททันนะครับเพื่อไม่ให้ดินถล่มนั่นเองนะครับ โอเคเราไปดูป้ายดิมีอธิบายอะไรปะ自然を大切に自然ธรรมชาติ大切にคือให้ความสำคัญ เจ้าตัวคำว่าไทเซสึเนี่ยแปลว่าให้ความสำคัญนะครับพี่ดิวต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะไปสับสนกับพวกไดจิ ที่ว่าเรื่องสำคัญ ให้ความสำคัญกับเรื่องสำคัญมันไม่เหมือนกันนะแต่เพื่อนๆดันไปสับสนว่าไทเซสึกับไดจิมันต่างกันยังไงพี่ดิวก็จะบอกว่าไทเซสึก็คือให้ความสำคัญนะไดจิคือเรื่องสำคัญ นะครับ โกมิวะโมจิไคริมาโช อันนี้วัฒนธรรมญี่ปุ่นทุกคนต้องรู้ไว้โกมิคือขยะโมจิไคริเอากลับบ้านมาโชว์ด้วยกันเถอะ ปกติแล้วประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีความรับผิดชอบพื้นฐานก็คือขยะต้องเอากลับไปที่บ้าน โอเคนะ ดังนั้นเพื่อนๆไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นไม่ต้องงงนะถังขยะอยู่ไหนฮัลโหล เพราะโดยพื้นฐานแล้วก็คือขยะเราต้องกลับไปที่บ้านจากนั้นเราต้องแยกขยะ แยกขยะเสร็จทิ้งในวันที่ชุมชนกำหนด โอเค ดังนั้นเพื่อนๆจะแบบว่าไปญี่ปุ่นแล้วอยากทิ้งขยะที่ไหนก็ทิ้งอะไรเงี้ยมันไม่ได้ครับถังขยะก็ไม่ค่อยมีให้ด้วย โอเคนะครับดังนั้นไม่ต้องงงครับมันเป็นเรื่องของ การปลูกฝัง เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเองเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับเจอวิกฤตครับ วิกฤตก็คือ นิสัยของคนครับ ไม่มีระเบียบวินัย คือขยะก็ทิ้งแถวๆนั้นสูบบุหรี่ก็อยากสูบที่ไหนก็สูบทิ้งก้นบุหรี่ก็ทิ้งคือคนญี่ปุ่นไม่ได้มีมารยาทที่ดีแบบปัจจุบันนี้มาก่อนนะครับ สมัยหลายสิบปีที่แล้วเลยนะเละเทะมากครับ จริงๆดังนั้น ที่ญี่ปุ่นตอนนี้เพื่อนๆรู้สึกว่าทำไมมีมารยาทมีวินัยเก็บขยะแยกขยะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันเกิดจากการ สร้างสามัญสำนึกตั้งแต่เด็กครับทุกคน แล้วตอนนี้คนญี่ปุ่นในวัยแก่ๆที่ทำอะไรไม่ดีสมัยก่อนมาเนี่ยเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะเด็กรุ่นใหม่โตมาอายุ30 40 50แล้วเนี่ย เขามีวินัยไปแล้ว ดังนั้นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกว่าที่จะมีวินัยวันนี้นะครับเขาใช้เวลา สอนตั้งแต่เด็กครับแล้วรอเด็กพวกนั้นอ่ะโตขึ้นมาแล้วก็สอนเด็กต่อวัฒนธรรมญี่ปุ่นข้อดีก็คือถ่ายทอดไปยังรุ่นสู่รุ่นครับ คือประเทศไทยปกติเนี้ยเราก็จะเจอร้านอาหารใช่ไหมถ้าร้านอาหารเปิดได้30ปี50ปีเราก็ว่าสุดยอดแล้วเพื่อนๆลองไปญี่ปุ่นครับ เราจะเจอร้านที่เปิดมา300ปี600ปี800ปีครับเพราะประเทศญี่ปุ่นมีแนวคิดนะครับว่า ปลูกฝังแต่เด็ก แล้วรอให้เด็กนั้นโตมาจนเขามีลูกแล้วปลูกฝังให้ลูกแล้วรอรุ่นลูกโตมาแล้วปลูกฝังต่อๆไปมันจะดีขึ้นครับดังนั้น เพื่อนๆครับ ปลูกฝังแต่เด็กนะครับ <laughs> นั้นตอนนี้พี่ริวอายุ16นะครับพี่ริวยังเป็นเด็กอยู่ก็ยังปลูกฝังได้อีกเยอะครับขอบคุณครับ <laughs> บอกไว้เลซังถามว่าพี่ริวไลฟ์เวลาไหนบ้างจันทร์ถึงศุกร์จะไลฟ์ตอน 2 ทุ่มวันจันทร์สอน N5 วันอังคาร N4 วันพุธ N3 วันพฤหัส N2 วันศุกร์ N1 ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไลฟ์สด 2 ทุ่มครึ่ง ก็จะเล่นเกม สอนภาษาญี่ปุ่นจากเกมก็เล่นเกมไปด้วยสอนไปด้วยเพื่อนๆถามมาก็ตอบไปด้วยดังนั้นใครมีอะไรถามก็ถามมาเดี๋ยวตอบให้โอเคนะ เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสที่เกมนะครับเราโฟกัสที่สอนภาษาญี่ปุ่นจากเกมโอเคนะ ดังนั้น ไม่ใช่ว่ามาดูปุ๊บจะหวังว่าพี่ดิวจะโชว์ skill เทพกระโดดถีบอะไรเงี้ยไม่มีนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่พี่ดิวจะให้ทุกๆคนได้ก็คือ1เทคนิคการแปลสอนก็คือภาษาต่างๆเทคนิคการจำแล้วก็พวกวัฒนธรรมแนวคิดอะไรต่างๆนะครับได้หมด เนาะ ไปต่อ ว้าวดอกไม้สวยจังเลยอ่ะ คำถามครับ เพื่อนๆอยากให้พี่ดิวไปบนหรือขวา <laughs> ให้เลือกให้ทุกคนมีส่วนร่วมไง ซูเปอร์ซังบอกว่ากินได้ด้วยเหรอชิโซะกินได้มันเหมือนผักชีนั่นแหละ อ่ะไปบนหรือไปขวาให้เลือกให้เลือกเราเล่นด้วยกันเราต้องมีส่วนร่วมปะ โอเคนะ ทำไมเสียงส่วนมากบอกบนนะทุกคนชอบขึ้นบันไดใช่ไหม <laughs> ไม่ค่อยชอบลงบันไดกันใช่ไหม <laughs> ได้เก็บความรู้เยอะยินดีครับ สวัสดีครับดีมซ่ามาแล้วเหรอยินดีต้อนรับ ชิคาซังบอกว่าชอบภาษาญี่ปุ่นครับเคยลงเรียนแต่งานยุ่งมากอยากไปเรียนต่อที่คิวชูโอ้เยี่ยมเลย ถ้ายุ่งมากแนะนำกลุ่มเรียนตลอดชีพกับพี่ดิวนะครับสอนภาษาญี่ปุ่นเริ่มจากศูนย์ สอนจนกว่าจะสอบผ่าน N1 อ่ะเดือนละพันเดือนละพันเป็นสมาชิก36เดือนไม่ต้องจ่ายแล้วอยู่ด้วยกันจนวันตาย สนใจไปดูรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์นะไม่อยากพูดเยอะ เจ็บคอ งั้นไปบนแล้วกันนะเพราะเพื่อนๆส่วนมากบอกว่าบนเอ้านักสร้างวันดี ชอบขึ้นบันไดละแซ่ เพื่อนๆที่เข้ามาอย่าลืมกดแชร์ให้หน่อยนะจะได้มีคนเข้ามาดูเยอะๆเดี๋ยว นี่มันฮาตาเกะนี่นะ จริงดิมีฮาตาเกะเสริมเหรอ
やっ。
เราก็ปลูกเสริมได้ดิ
わお。
คาบุโตโมชิดวงได้ดวงแล้ว
やっ
อายบ
やっ。ふうふう。
โอ้ยมีแมลงแปลกๆเยอะเลยอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย ชิราเบรุ โทเตโมะฮุรุโซนะโมจิเดะ โดยอักษรที่ แลจะเก่ามากๆโทเตโมะคือมากๆเอาไว้ใช้กับคำคุณศัพท์อิจำไว้นะ โทเตโมะใช้กับคำคุณศัพท์อินะครับ โทเตโมะโออิชิอร่อยมากๆโทเตโมะซามุยหนาวมากๆนะครับไม่ใช้กับกริยานะโทเตโมะทาเบรุ กินมากๆไม่มีนะครับแล้วก็ไม่ใช้กับพวกคำอื่นๆนะครับเช่น คำนามเงี้ย โทเตโมะพี่ริวพี่ริวมากๆไม่เอานะครับแล้วก็โทเตโมะอาริกาโตะอย่าไปพูดนะครับอายเขา <laughs> เห็นเพื่อนๆหลายๆคนพิมพ์อะโทเตโมะอาริกาโตะคือ โทเตโมะใช้กับคำคุณศัพท์อีนะครับ โทเตโมะอาริกาโตะไม่มีนะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าขอบคุณมากเลยเราแค่พูดว่าอาริกาโตโกไซมัสตาก็พอ โอเคนะครับพูดเป็นรูปอดีตครับขอบคุณมากเลย เพราะว่าภาษาไทยมากเลยแปลว่าที่พูดไปเป็นรูปอดีต อร่อยมากเลยรูปอดีตนะครับ何かが書かれているอะไรบางอย่างมันถูกเขียนอยู่書かれているเป็นรูปถูกกระทำก็คือถูกเขียน แต่อ่านไม่ออกครับ ไม่ต้องหวังว่าชินโนสเกะจะอ่านอักษรออกนะครับ <laughs> เราจะปลูกได้ไหมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ何かの装置のようだが使えないようだ。何かอะไรบางอย่างโซจิเครื่องมือหรืออุปกรณ์โยดะลักษณะใช่ 使えないใช้ไม่ได้ อันนี้มันเป็นเครื่องสูบน้ำหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจ ขึ้นบนไปดูเนาะเผื่อเจออะไรเนาะ ว้าว เพื่อนๆดูสิยูกาตะอย่างสวย ยูกาตะก็คือช่วงเย็น สำหรับภาษาญี่ปุ่นยูกาตะก็คือช่วงที่แบบนี้เลยครับพระอาทิตย์กำลังตกอันเนี้ยเขาเรียกว่ายูกาตะ นะครับส่วนโยรุก็คือกลางคืนมันต้องมืดแล้ว มานั่งเล่น
よいしょ。
บรรยากาศดีจังเลย อันนี้อะไรอะ อะไรเนี่ยอะไรอยู่ฝั่งนู้นอะแปลกๆนะเนี่ย นี่แหละครับทุกๆคนเกมที่เราเล่นมันฮิวจิตใจแบบนี้แหละ เราเล่นไปคุยเรื่อง ภาษาญี่ปุ่นไปตอบคำถามไปสบายๆชิลๆพี่ดูเข้าใจบางทีเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าจะถามอะไรไงพอเล่นเกมปุ๊บเราเจอคำศัพท์อะไรเราจะได้ถามได้ไง เนาะ โอเคคุณลุงทำอะไรอยู่อ่ะ